พวกเราเรามาแปรงฟัน แปรงไม่ทั่วกัน ฟันมีปัญหา
86.7%ของคนไทยมีปัญหาจากฟันผุ ให้ Listerine Natural Green Tea ต่อสู้ ช่วยขจัดแบคทีเรีย พร้อม double fluoride เคลือบสร้างเกราะช่วยป้องกันฟันผุ
ช่วยป้องกันฟันผุดังใจ เพื่อฟันแข็งแรงใช้ Listerine
Natural Green Tea
อันค่ะ จากรายการ The Winner Is ค่ะ คุณอาจจะต้องเลือกเพื่อที่จะก้าวต่อไป หรือหยุดไว้หากคุณไม่มั่นใจพอ ก็เหมือนคนไทยที่คิดว่าแปรงฟันดีแล้ว แต่ก็ยังเจอปัญหาฟันผุอยู่ดี มาเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการบ้วนปากทุกครั้งหลังแปรงฟัน เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น มั่นใจมากขึ้น และคุณเองก็ยังสามารถส่งพลังต่อสู้ฟันผุให้กับน้องๆผู้ด้อยโอกาส แค่คลิก One Click for Healthy Smile มาร่วมสร้างสังคมไทยให้มีรอยยิ้มสดใส ฟันไม่ผุด้วยกันนะคะ